ครับผม สวัสดีครับ ทุกท่านสวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการ AdejGsm News นะครับ วันนี้พบกันวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะครับ เดือนห้าใกล้จะหมดอีกแล้ว ไวจริงๆนะครับ เดี๋ยวก็จะครึ่งปีของเราแล้วนะครับ ผ่านครึ่งปีไปแล้วนะครับ ก็รวดเร็วทันใจนะครับ <laughs> ผ่านช่วงเวลาที่ใช้คำว่าพี่น้องครับไปได้สักระยะหนึ่ง ช่วงนี้เริ่มปวดหัวแล้วนะครับ การเมืองไม่ยุ่งดีกว่า <laughs> บางทีดูข่าวแล้วปวดหัวนะครับ บางทีดูข่าวแล้วปวดหัวนะครับ ยิ่งมาเจองานยิ่งปวดหัวเข้าไปใหญ่นะครับ ช่วงนี้ก็นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเราก็เลือกไปแล้วนะครับ ก็รอดูผลงาน <laughs> อ่ะ โอเคนะครับ สัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้นะครับ หลายโปรแกรมอัปเดตมานะครับ หลายโปรแกรมอัปเดตมานะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ผ่านไปครึ่งปีแล้วนะครับ ก็มีการอัปเดตกันมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสัปดาห์นี้ Unlocktool นะครับ เมื่อคืน เมื่อคืนหนุมาน จี เอส เอ็ม เพิ่ง อ่า เรียนออนไลน์ผ่านซูมไปนะครับ เราก็เรียนสดแบบนี้กันทุกวัน ทุกวันพฤหัสนะครับ ก็จะเป็นกลุ่ม อ่า เกี่ยวกับการปลดล็อกอะไรต่างๆนะครับ ที่ใช้สาย ยู เอส บี นะครับ อ่า ก็มีอาจารย์บอมนะครับ มีผม มีอาจารย์ไม้ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็คอยดูแลเพื่อนๆอยู่นะครับ ไม่ใช่กลุ่มฟรีนะ <laughs> ไม่ใช่กลุ่มฟรีนะครับ เข้าก็ทัก อ่า ทาง inbox ถามผมก็ได้นะครับ หรือทักไปที่เพจก็ได้นะครับ ก็ทุกวันพฤหัสเราจะเรียนกันนะครับ ก็เราเรียน อ่า สัปดาห์ที่ อ่า พอดีเราเรียนจบแล้ว เนื้อ เนื้อหาของเราจบเรียบร้อยนะครับ Unlocktool มีอัปเดตขึ้นมาแล้วพอดีมีเพื่อนสมาชิกนะครับ มีงานมาพอดีนะครับ แล้วก็ตรงกับประเด็นที่ Unlocktool เพิ่งอัปเดตพอดี ได้ลองถือว่าเด็ดเลยทีเดียวสำหรับการอัปเดตในส่วนของ เอ่อ ตัว MediaTek นะครับ Loader General Loader Generic นะครับ Generic ใหม่นะครับ ก็สำหรับ Infinix นะครับ จบเลยง่ายเลย ไม่ต้องไปบักมือ ไม่ต้องไปจิ้ม Test Point โอ้โห วิ่งพุดมาร์มากนะครับ ถือว่าเจ๋ง ถือว่าเจ๋งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับในส่วนของรายการซอฟต์แวร์อัปเดตว่าแล้วเราก็ไปกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลา โอเคครับผมไปนะครับ ไปดูซอฟต์แวร์อัปเดตสัปดาห์นี้กันนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นตัว Chimera นะครับ ที่อัปเดตมาในส่วนของ Enable Diag ของตัว Xiaomi นะครับ Xiaomi สัปดาห์นี้ก็ ที เอฟ เอ็ม ครับ ที เอฟ เอ็ม สัปดาห์นี้เนี่ยอัปเดตเยอะมากนะครับ เยอะมาก สามสี่ ครั้งด้วยกันนะครับ ถือว่าอืมถือว่าเขาน่าจะกำลังกระตุ้นหรือว่ากำลัง บูมอะไรบางอย่างนะครับ วันนี้นะครับรอบนี้อัปเดตมาในส่วนของ Samsung has been released นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ Samsung ที่เป็นการปลดล็อก เอฟ อาร์ พี แบบออนไลน์นะครับ แล้วก็เป็นการปลดแบบที่ เรียกง่ายว่าคลิกเดียวไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ เหมือนเหมือนเราปลดผ่าน ออนไลน์อ่ะที่เรียกว่าออนไลน์อ่ะแล้วก็เสียบเครื่องอะครับแล้วก็ปลดหลุดเลยนะครับ แต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาให้ทดลองใช้ฟรีนะครับ สัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้เริ่มเก็บตังค์ก็คือในช่วงระหว่าง on time แปด พี เอ็ม ถึง สิบ พี เอ็ม บังกลาเทศนะครับ time นะครับ จี เอ็ม ที บวกหกนะครับ บังกลาเทศน่าจะมากกว่าเรา ผมไม่แน่ใจว่า สอง หรือ สาม ชั่วโมง ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องมาเช็คดูอีกทีนึง ศูนย์จุดห้า เครดิตนะครับ ถ้า night time นะครับ night time หนึ่ง เครดิตนะครับ night time หนึ่ง เครดิตนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีช่วงเวลานะครับในการเก็บค่าบริการนะครับ ถ้า day time ก็ถูกหน่อย ถ้า night time ก็แพงหน่อยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ ที เอฟ เอ็ม สำหรับท่านที่ใช้งาน ที เอฟ เอ็ม อยู่ก็เป็นซอฟต์แวร์ในรูปแบบของออนไลน์นะครับ ก็บูมอยู่ตอนนี้ตอนแรกบูมในส่วนของ vivo ที่แฟลชแบบ Afterlight นะครับ ผ่านผ่านตัวโปรแกรมได้เสียเครดิตนะครับ ตอนนี้ก็มา ในส่วนของ เอฟ อาร์ พี Artlight นะครับ ก็แบบเสียเครดิตเหมือนกันนี่นะครับ ช่องนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ ในการทำงานถือว่าถือว่าก็เป็นการฉีกแนวนะ ผมถือว่าก็เป็นการฉีกแนวนะครับ ฉีกแนวไงอ่ะ ก็บางคนก็ไม่อยากจะแบบไปรอต่อคิว ไม่อยากจะไม่ต้องบักมือ ไม่อยากจะดาวชาร์ปศูนย์ดาวชาร์ปก็ใช้ตัวนี้ไปนะครับอ่ะตีราคาลูกค้าได้ จบงานลูกค้าได้ ได้ราคาก็ไม่ต้องเสียเวลาจบไวใช้แบบนี้ก็ได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ในการทำงานผมก็ถือว่าดีนะฉีกๆไปเยอะๆหลายๆ มีทางเลือกให้ลูกค้าหลายๆทางผมถือว่าดีนะครับ อ้าวมาดูนะครับ Unlocktool นะครับ Big Update นะครับ Big Update นะครับ Big Update นี้นะครับ เป็นของ Spreadtrum Unlocktool เนี่ยไม่ต้องพูดถึงสัปดาห์หนึ่งอย่างต่ำๆ หนึ่งถึงสอง ครั้งที่ต้องมีการอัปเดตนะครับ ที่ต้องมีการอัปเดตนะครับ หนุมาน GSM ของเราเป็นตัวแทนทั่วโลกและประเทศไทย ท่านเคยซื้อกับใครนะครับ แล้วอยากจะต่ออายุแต่ทักไปเขาไม่ตอบหรือว่าทักไปเขาอาจจะเลิกทำแล้วนะครับ ท่านก็สามารถต่ออายุกับเราได้นะครับ หรือนะครับท่านที่ยังไม่เคยใช้เลย อันนี้ต้องรีบทักเลย เพราะว่าผมถือว่า Locktool เนี่ย ตอนนี้ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ทุกร้านต้องมี ในสายซอฟต์แวร์นะ ทุกร้านต้องมี iPhone บางร้านยังต้องมีผมบอกเลย iPhone เนี่ยเป็นส่วน เอาเอาง่ายว่าช่วยได้เลยแหละช่วยได้เลย หลายคนหลายท่านทักมาถามผมว่า เอ๊ะอาจารย์อาการนี้ทำยังไงทำยังไงนะครับ ผมบอกว่ามี Unlocktool ไหม เขาก็ไม่มี เพราะว่าเขาสาย iPhone สายซ่อม iPhone เอ๊ะทำไมต้องมี Unlocktool ผมก็บอกว่ามันอย่างนี้อย่างนี้นะ จบงานนะครับว่า โอ้โห นี่มันประหยัดขั้นตอนการทำงานไป สองสาม step เลยนะครับพี่ นี่เป็นอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าหลายร้าน เอาง่ายว่าทุกร้านที่ทำซอฟต์แวร์ต้องมี Unlocktool พูดอย่างนี้เลยกว่า พูดอย่างนี้เลยกว่า ถ้าใครไม่มีรีบทักหนุมาน GSM นะครับ ทักไปที่เพจก็ได้นะครับ อันนี้อัปเดตในส่วนของตัว Spectrum นะครับ ที่เป็น Nokia นะครับ Nokia ก็เหมือนจะบูม <laughs> แล้วก็มี Realme นะครับ Realme เนี่ยจะเป็น Factory Reset กับ เอฟ อาร์ พี นะครับ เท่ากับว่านะครับ เท่ากับว่ามันยังมันยังไปไม่ถึง Pandora นะเราพูดอย่างนี้นะครับ เราเราต้องพูดอย่างนี้เราต้องยอมรับความจริงว่ามันยังไปไม่ถึง Pandora Unlock Tool Bypass อ่า iCloud สองเครื่องนี่กำไรแล้วอ่าใช่เลยครับพี่ไตรภพ <laughs> ใช่เลยครับ ใช่เลยครับ อ่านะครับ เท่ากับว่าเอ่อ Spectrum เนี่ยมันไปยังไม่ถึง Pandora โอ้โหอุ้ย Unlock Tool ออกแล้วไม่ต้องซื้อ Pandora อ่าถ้าในส่วนของการ Reset เอฟ อาร์ พี นะครับกับ Factory Reset โอเคนะครับโอเคอยู่นะครับอ่านี่เขาอัปเดตมา Big Update ในส่วนของเอ่อ ซี พี ยู Spectrum หรือ Unisoc นะครับอ้าวต่อมานะครับต่อมาในส่วนของนะครับในส่วนของอ้าวอะไรแล้วนะเนี่ยอ๋อ ที เอฟ เอ็ม อีกแล้ว <laughs> ที เอฟ เอ็ม อัปเดตในส่วนของ MTK ผมบอกแล้วว่าสัปดาห์นี้ ที เอฟ เอ็ม ไม่ยอมเลยนะ ไม่ยอมนะครับ อัปเดตตลอด อัปเดตในส่วนของนะครับอ่า M อ่าอ่า MTK MTK Format ออ Download Fix นะครับอ๋อ Flash Include Super Partition นี่นะครับ ก็พูดถึงเรื่องในส่วนของ ซี พี ยู MTK ที่แก้ไข bug fix นะครับ ในส่วนของการแฟลชนะครับ ก็อัปเดตมานี้ก็แจ้งแจ้งต้องแจ้งตลอด ช่วงนี้ต้องแจ้งตลอด อ้าว สวัสดีครับ น้องแม็กซ์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ้าว นะครับ อีกอันหนึ่ง Furious นะครับ Furious หรือเจ้าปลาปากกระเป้าของผมเองนะครับ อัปเดต Octopus Octopus กับ แซด ที อี ขอผ่านนะครับ เพราะเมืองไทยไม่เจอ <laughs> ไม่ต้องอธิบายเหตุผลใดๆทั้งสิ้น เมืองไทยไม่เจอนะครับ มาดู Miracle นะครับ Miracle นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่ อยู่ในสมัยยุคตั้งแต่ต้นๆของเครื่องจีนเลยดีกว่านะครับ เครื่องจีนที่แต่ก่อนที่มันเป็นเครื่องจีนเปิดมันเพลงต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่งนั่นแหละครับ ตอนนี้เขาก็ปรับเปลี่ยนตัวเองไปเยอะนะครับ ปรับเปลี่ยนตัวเองไปเยอะในส่วนที่ว่า ตอนนี้ไม่ต้องเป็น dongle ไม่ต้องเป็นกล่อง ไม่ต้องเป็นกล่องสีแดงๆ ไม่ต้องเสียบ dongle นะครับ ไม่ต้องซื้อ dongle นะครับ ก็คือเป็นแบบออนไลน์นะครับ เป็นแบบออนไลน์ก็สามารถใช้ user password login ได้เลยนะครับ อันนี้เขาก็อัปเดตมาในส่วนของเพิ่มมาอีก หกสิบ รุ่นนะครับ แล้วก็ Many Support Model Intelligent นะครับ Automatic Mode นะครับ ในส่วนของ Infinix นะครับ Infinix ก็เพิ่มเข้ามานี่ Hot สิบ Hot สิบ ไอ นี่มีนะครับ อ่า แล้วก็ Intel เพิ่มเข้ามานะครับ Motorola เพิ่มเข้ามา Redmi เพิ่มเข้ามานะครับ Tecno เพิ่มเข้ามานะครับ อ่า Vivo วาย สิบห้า เอส เพิ่มเข้ามา อุ้ย อืม ผมกลัว ผมกลัวซื้อไปแล้วไม่ใช่อะดีเนี่ย เพราะว่าตอนนี้มัน ไอ เอส พี อยู่ อ่า ตอนนี้มัน ไอ เอส พี อยู่ แซด ที อี ก็เพิ่มเข้ามานะครับ MediaTek Meta Option นะเพิ่มเข้ามา Unisoc เพิ่มเข้ามา อ่า Unisoc เพิ่มมา Schematic ให้ Schematic ด้วยเหรอ อืม นะครับ ผมก็ไม่ได้แวะไปดูเขาหลายครั้งนะ ไม่รู้เขาจะน้อยใจเปล่า แต่ก่อนสนิทกันอยู่เหมือนกันนะครับ หลังๆไม่ได้ไปเมืองจีน แต่ก่อนไปเมืองจีนต้องไปชูไป ต้อง ต้อง ต้องไปเจอไปเจอเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ รอบนี้ก็ไม่ได้เจอเพื่อนมานานแล้วตั้งแต่โควิดนะครับ ก็กำลัง กำลังดูตั๋วอยู่ กำลังท่าท่าทั้งกล้าๆกลัวๆ นะ ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปตอนไหนก็ลองกำลังดูดูอยู่นะครับ เพราะว่ามันก็ต้องไปดูนะครับ ตลาดเราเป็น อ่า อ่า คนที่ครอบ คล้องแวะอยู่กับวงการนี้ <laughs> ยังไงก็ต้องไปนะครับ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้ระบบออนไลน์มันจะดีแล้วก็ตามนะครับ แต่บางทีก็ต้องไปทุกบางอย่างต้องไปดูด้วยตา ต้องเอามือไปสัมผัส ต้องไป shake hand กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ไม่เจอนี่มีเพื่อนคนนึงก็ว่าจะบินมาหาอยู่ บอกว่ารอไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไอมาหาอยู่ก่อน ก็เร็วๆนี้ก็อาจจะได้เจอกันนะครับ อ่ะ มาดู Unlocktool นี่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 นะครับ อัปเดตมาอีกนะครับ นี่อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้แหละครับที่เมื่อคืนที่เราทำกันแล้วมันรู้สึกแบบ เวลาที่เรา เรียนซูมนะครับ เรียนสดซูมเนี่ย มันเกิดสิ่งมหัศจรรย์ ผมเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์ไม่รู้จะเวอร์ไปป่ะนะ แต่มันก็จริงๆอ่ะ มันก็เจออะไรหลายๆอย่างที่ที่เวลามันมีอัปเดตมาแล้วเราได้ลองกันหลายๆคนหลายๆหัวนะครับ ที่เวลาเรามาเจอกันแล้วสมาชิกมีเครื่องมาพอดีแล้วเรามาจอยกันอย่างเงี้ยมันสนุกมากนะครับ แล้วเมื่อวานก็จบตัว Infinix ไปได้ด้วย สบายๆนะครับ เพราะว่า Unlocktool เนี่ยเขาอัปเดตมาพอดีนะครับ แล้วเราก็ไปเจอฟังก์ชันแท็บพอดีนะครับ ก็ตอนแรกก็งงๆกันอยู่ทำไมทำมา เอ้ย เจอปุ๊บคลิกเดียวไม่ต้องแกะไม่ต้องจิ้มไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ วิ่งปูดมาร์ทเลยในส่วนของ MTK ในส่วนของเครื่อง Infinix อย่าลืมว่า Infinix เป็นเครื่องที่กำลังมานะครับ ราคาถูกกว่า Xiaomi นะฮะราคาถูกกว่า Xiaomi แต่โม ROM ได้เป็น Open Source เป็น Open นะครับเป็น Open นะครับสามารถทำ Custom ROM ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะมีเครื่องแนวนี้มาขายแถวบ้านเราเยอะเอาง่ายๆป่ะเอาแบบว่ายังไม่ต้องโมก็แรงราคาถูกอ่าเพราะนั้นเนี่ยเราอาจจะเจอเครื่องที่ใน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 การติด เอฟ อาร์ พี บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้อง test point นี่จบเลยนะครับสำหรับ Unlocktool ตัวนี้ถือว่าแจ่มมากนะพูดถึงเวลาที่เรา meeting กันเวลาเรา meeting กันแล้วเราเจองานเจออะไรเนี่ยแล้วประจวบกับซอฟต์แวร์มันอัปเดตด้วยมันสนุกมันมันโอ้โหมันทำให้ผมรู้สึกแบบเหมือนกับเป็นไปไปเป็นแบบสมัยหนุ่มๆที่เวลาเจอซอฟต์แวร์เวลาเอาใหม่ๆแล้วมันมีความสุขนะครับแล้วเราได้ลองเราได้ทำกับเพื่อนๆหลายๆคนพี่ๆหลายคนแล้วแบบเออหาทางกันมันมันมันสนุกดีนะครับก็สมาชิกในกลุ่มหนุมาน จี เอส เอ็ม เนี่ยก็จะรู้ว่าเวลาที่เราเรียนกันเนี่ยมันเหมือนแบบมันเหมือนไม่ใช่เรียนอ่ะมันเหมือนแบบมาคุยกันในห้องและอาจารย์ยังไม่มาอย่างเงี้ย <laughs> สนุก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 ครับผมอ่ะนะครับต่อไปนะครับจาก Unlocktool นะครับที่มีการอัปเดตนะครับก็จะเป็น Furious อีกแล้วโอ้ Furious อีกแล้วนะครับ Furious อัปเดตอะไรไม่ค่อยมาเจอบ้านเราเลยแต่แต่แต่ผมก็แอบลุ้นอยู่ในใจนะครับแอบลุ้นอยู่ในใจนะครับอ่า อ่ากำลังกำลังลองดูว่าแบบเหมือนอยากจะให้ทำซัมซุงบ้างนะครับนี่เขามี แอล จี มาแล้วนะอ่า นี่เขามี แอล จี มาแล้วนะ แอล จี มาแล้วนะครับ แอล จี มาแล้วผมว่า แอล จี ก็ก็ก็ใกล้ซัมซุงแล้วอีกนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึงถ้าเขาทำซัมซุงมาบท เอ็ม บี เอ็ม หรืออะไรสักอย่างนึงผมว่าโอ้โห ต้องรีบสั่งน้องเกิลบินมาเลยล่ะ <laughs> เพราะคนไทยชอบลองนะครับชอบลองอะไรที่มันได้ตังค์เนี่ยเขาทำเขาเอาอยู่แล้วผมเคยแยบไปหลายทีแล้วแต่เขาบอกว่าคืองานเขาก็ส่วนหนึ่งเขาก็ยุ่งในส่วนตัวของเขาอยู่นะครับเขาก็มีงานที่เป็นแบบเหมือนเหมือนประเทศของเขาโซนของเขาที่เขายังทำไม่ทันอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับอ่ะนะครับ ที เอฟ เอ็ม อัปเดตอีกแล้วนะครับอัปเดตในส่วนของ เอส พี ดี Tool นะครับ เอส พี ดี Tool ก็วันนี้อัปเดตอะไรอ่ะอ๋อในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับ Bug Fix อาร์ เอส เอ นะครับอ่า Fix อาร์ เอส เอ Auto Detect นะครับ อาร์ เอส เอ ก็ในส่วนของการเอ่อ connect นะครับการ connect การเชื่อมต่อนะครับตัวโปรแกรมกับตัวคอมพิวเตอร์แล้วก็ตัวเครื่องโทรศัพท์นะครับ New Security Intel กับ Tecno Infinix อ๋อตามขึ้นมาแต่ผมก็ไม่รู้นะว่า Infinix จะจบยังไงเพราะว่าอ่าไม่ได้ต่ออายุ <laughs> อันไหนที่มันแบบไปไม่ได้เราก็ไม่ต่อผมผมผมว่ายุคนี้อ่ามันก็แฟร์ดีอย่างหนึ่งคืออ่าแฟร์ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า สมมุติว่าเราซื้อซอฟต์แวร์ ในกรณีที่มันไม่ไม่ได้ซื้อเป็น dongle หรือซื้อเป็นกล่อง แต่ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจค่ายไหนอ่าอย่างเงี้ยเราซื้อเป็นกล่องมาอย่าง Pandora อย่างเงี้ยเราซื้อเป็นกล่องมา แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะผมทำงานแบบไม่ผมไม่ไม่ไม่ซีเรียสนะว่าจะต้องแบบซื้อทีเดียวแล้วต้องคุ้ม ผมก็อาจจะซื้อเป็นแบบ user ก็ได้ ใช้ปีหนึ่งผมก็ว่าผมคุ้มแล้วนะครับอ่าส่วนอ่าถ้าเกิดว่าปีหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ เกิดเขาไม่มีอัปเดต อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ บางคนก็คิดสระตะเลยนะ คิดว่าเอ๊ะซื้อกล่องไป เจ็ดพัน ปีนี้ทำเครื่องเท่านี้นะครับ กับซื้อเป็นแบบออนไลน์ สองพัน ปีนี้ทำเครื่องไปเท่านี้กำไรได้เท่านี้นะครับ บางทีก็เอากำไรจากการทำออนไลน์ไปซื้อเป็นกล่องก็ได้กำไร โอ้โห คิดสระตะอะไรก็แล้วแต่วิธีคิดของท่านนะครับ แต่ผมบอกเลยว่านะครับผมบอกไว้แล้วยังไงก็คุ้มนะครับ การทำงานในส่วนของสายซอฟต์แวร์ยังไงก็คุ้มนะครับ ยิ่งถ้าเราขยันนะครับ แล้วก็สามารถเก็บงานได้เกือบทุกประเภทนะครับ ยังไงก็คุ้มนะครับ ตัวนี้นะครับยังไงก็หล่อนะครับ ช่วงนี้ยังไงก็หล่อนะครับ ส่วนของ Octopus Samsung นะครับทำไมถึงบอกว่ายังไงก็หล่อนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับ เมียบ่นนะครับว่าวันๆนึงขายแต่เครดิตหรือไง <laughs> อ่านะครับ เดี๋ยวเติม เดี๋ยวเติม เดี๋ยวเติมนะครับ ก็นะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ Octopus Samsung เขาปลดเขาปลดซัมซุงที่ติดรายเดือน หรือว่าติดเป็น Samsung Finance รุ่นแพงๆนะครับ ด้วยการบายพาสใช้ตัว Samsung เนี่ยบายพาสนะครับ แล้วก็เสียเครดิตเป็นรายเครื่องนะ เพราะฉะนั้นนะครับถึงแม้ว่าเขาคิดเป็นรายเครื่อง แต่ผมว่าในในในทางกลับกันก็ถือว่าดี ก็ถือว่าดี แล้วก็ถามสามารถจบงานได้ไหมจบงานได้ตามเงื่อนไขที่ลูกค้ารับได้ แล้วก็ตอนนี้แอปธนาคารก็ใช้ได้แล้ว ใครอยู่ในหนุมานก็ให้ใช้เวอร์ชั่นที่อาจารย์บอมเอาไปลงนั่นแหละนะครับ ใช้แอปธนาคารได้นะครับ อ่า อันนี้นะครับ แต่ถามว่าทำไมช่วงนี้ถึงหล่อ ก็คนมันรวยยังไงก็หล่อ คิดดูดิวันหนึ่งขายเครดิตเท่าไหร่นะครับ เครื่องทำบายพาสทั้งหมดเท่าไหร่ แต่แต่ผมว่าเขาแฟร์นะผมชอบค่ายนี้อย่างหนึ่งคือสมมติว่าเครื่องที่เคยทำไปแล้วเนี่ย เคยทำกับเรานะ ไม่ใช่ทำกับผมแล้วไปทำกับอาจารย์ไม้อย่างเงี้ยไม่ใช่นะอ่ะถ้าทำกับผมแล้วกลับมาทำกับผมเนี่ยทำฟรีนะอ่าทำฟรีให้ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะอั้นว่าได้กี่ครั้งอันนี้ยังไม่รู้แต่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 ปัจจุบันก็คือถ้าเคยทำไปแล้วยังทำฟรี แต่ถ้าเกิดลูกค้ากลับมาอีกทีนึงบางคนก็อาจจะคิดตังค์กันนะอันนั้นก็ไม่ซีเรียสเพราะว่ามันต้องเสียเวลา แล้วอาจจะคุยกับลูกค้าว่าฟรีถ้าเกิดว่า relog อีกทีนึงฟรีให้ครั้งหนึ่งนะแต่ครั้งต่อไปพี่ต้องเสียตังค์แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้แน่ว่า Octopus เนี่ยเขาจะเก็บไฟล์ไว้ให้เรา หรือว่าเก็บ record นะครับหรือว่า log ไว้ให้เรานานสักแค่ไหนนะนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ที่บอกว่าหล่อ เพราะว่าอัปเดตมาในส่วนของการ read code นะครับ Operation นะครับ May สองศูนย์ สองศูนย์สองสาม ก็ถือว่าล่าสุดนะนะครับถือว่าล่าสุด Latest Firmware นะครับอ่า support world first in อ่า world first and exclusive นะครับคุณยากเหลือเกินในคำนี้นะครับ exclusive <laughs> นะครับ ก็หลายรุ่นเลยทีเดียว รุ่นใหม่ๆมาเพียบเลย นี่ เอส เก้าสิบ โอ้ไอ้ยานะครับ Input Recode Mode นะครับ อ่า First โอ้โห นะครับ แล้วก็ Sprint Unlock ด้วย นี่เป็นไง นี่นี่นี่ เมื่อวานเราก็เพิ่งเรียนกันนะครับ เมื่อวานเราเพิ่งเรียนกันว่า Octopus เนี่ย Samsung เนี่ย มันทำได้หลายอย่างนะ นะครับ ผมใช้หัวข้อในการเรียนว่า อ่า Octopus Samsung ซื้อมาแล้ว ซื้อมาแล้วต้องใช้อย่างอื่นให้ได้อีกนะครับ <laughs> อ่า ต้อง อ่า ซื้อมาแล้วใช้ให้คุ้ม ซื้อมาแล้วใช้ให้คุ้ม คำว่าซื้อมาแล้วใช้ให้คุ้มก็คือไม่ใช่บางคนบอกว่า เฮ้ย มันปลดได้แต่ไอ้ เอ็ม ดี เอ็ม ซื้อเครดิตปลดแต่ เอ็ม ดี เอ็ม จริงๆ แล้วมันทำปลด เอฟ อาร์ พี ก็ได้ ปลด อ่า unlock ใส่ซิมก็ได้ ปลดเครื่องจาก Sprint T-Mobile พวกนี้ก็ได้นะครับ ก็ได้ แฟลชเครื่องก็ได้ เอฟ อาร์ พี ก็ดีนะ ดาวชาร์ปศูนย์ดาวชาร์ปลองใช้แล้วก็แจ่มมากนะครับ และโดยเฉพาะการเปลี่ยน ซี เอส ซี ก็แสนง่ายนะครับ แล้วก็ปลดล็อก อ่า เครือข่ายก็แจ่มเลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของ Octopus Samsung ที่มีอัปเดตมา ผมบอกแล้วช่วงนี้หล่อยังไงก็หล่อนะฮะ <laughs> อ่า คนรวยยังไงก็หล่อ อ่า นะครับ ต่อมา ต่อมา โอ้ย หมาดวิวของผมไปไหนแป๊บนึงนะครับ มาดวิว มาดวิว โอเค มาดวิวเรามาดูกันนะครับ เป็นเพื่อนบ้านของ จี เอ็ม First Soft <laughs> จี เอส เอ็ม Forum นะครับ เพราะว่าอะไร มาดวิวก็จะเหมือนกับว่าบางค่ายบางตัวไม่อยู่ใน จี เอ็ม Forum ก็จะขยับมาอยู่ที่มาดวิว อย่างเช่น Evo Evo หายไปเลยนะ Evo Evo หายไปเลยนะครับ Evo หายไปเลยนะครับ แล้วก็จะมี อ่า ยู เอฟ ไอ ใช่ ยู เอฟ ไอ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตเลยนะครับ เหมือนกันเลย อัปเดตเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับ ในส่วนของ มาดวิว อ้าว เรามาดูหน้าวอลผมนิดนึง หน้าวอลก็นะ อย่างที่บอกนะครับ อันนี้ก็นะผมใช้คำว่ามหัศจรรย์ไม่รู้จะเวอร์เกินไป แต่มันผมมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆว่า อ่า อย่างตอนนั้นที่เป็น Octopus นะครับ ที่เป็นการบายพาสนั้น นั้นเราก็ลองกัน อันนั้นเราก็เจอกันในงาน แล้วก็เรื่องของ อืม เอ่อ เรื่องของ เอ่อ ซี พี ยู Unisoc ก็ใช่ วาย ยี่สิบเอ็ด วาย สิบห้า ก็ใช่ โอ้โห หลายเรื่องเวลาที่เรามารวมตัวกันรวมหัวกันแล้วเป็นเรื่องทุกทีเลยนะครับ อ่า นะฮะ ก็สาย ไอ เอส พี ยังยาวอยู่ บางคนบอกว่า เฮ้ย พี่เงียบแล้วเหรอ ไอ เอส พี ไปดูในกลุ่ม โอ้โห โชะเชะ โชะเชะ มีไฟล์อัปเดตตลอดนะครับ กลุ่ม ไอ เอส พี JTAC Solution ไม่ต้องขอเข้ากลุ่มนะ ทักไปที่เพจก่อน เข้ากลุ่มต้องมี ต้องมีคนพาเข้า ไม่งั้นเข้าไม่ถูกทาง <laughs> อ่า ยู ไอ พี่เดชมีของนะครับ อันนี้ก็เล่าลูกชาย ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งโตก็ยิ่งเหนื่อยครับ ใครมีลูกรู้ดี <laughs> อ่านะครับ อันนี้ก็ที่เราเรียนกันไปนะครับ ของขายตามปกติขายทุกวันทักได้ตลอดบางคนบางคนเห็นพี่เดชวิ่งเช้าไม่อยากรบกวนรบกวนได้ตลอดงานเริ่มตั้งแต่ตื่นแน่อ่างานเริ่มตั้งแต่ตื่นงานปิดก็ตอนหลับนะ บางครั้งอาจจะรับช้าบ้างนะครับ เพราะว่ามือมันไม่ว่างอ่านะครับ แต่ก็ทักได้ตลอดนี่นะครับ อันนี้คือในส่วนของอ่ากิจวัตรประจำวัน แต่ก็ไม่ได้ทำทุกวันนะ ก็แต่ว่าก็พยายามทำให้มันได้ทุกวันนะครับ ก็คือการออกกำลังกาย ก็ดีใจนะครับ ดีใจที่ ได้ออกกำลังกายและเห็นเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันก็ออกกำลังกายด้วยกัน ผมก็แอบส่องเขาไปทั่วเหมือนกัน <laughs> แอบส่องกันไปตลอดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็สัปดาห์นู้นนะครับเพิ่งแวะไปเที่ยวมานะครับ เสื้อบางคนทักมาโพสต์ลงไปว่าเอ้ยพี่เสื้อสวยมีป่ะ ไม่มีแล้วนะ ไม่ต้องสั่งนะครับอ่าต้องรอปีหน้าแล้วต้องรอเป็น เอส ที สี่ และ สี่ เอส ที แล้วนะครับ ต้องรอเป็น สี่ เอส ที งาน โอ ท็อป นะครับ เสื้ออ่าชุดอ่า โอ ซี เอ โอ ท็อป ยังมีอยู่นะครับส่วนว่าชุดนี้นะครับผมบอกเลยว่าจบงานแน่ๆในส่วนของการทำหน้าจอ เรื่องของจอนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่นะครับ เป็นเรื่องที่ทุกร้านต้องมี เฉพาะคุณขายแบบคุณเอาจอลูกค้าหน้าร้านเนี่ยมาทำเนี่ยนะครับ มันก็มันก็คุ้มค่าแล้วนะครับ มันก็กำไรเห็นเห็นแล้ว แต่บางทีบางคนถ้าขยันนะผมผมผมเจอน้องคนหนึ่งคืนทุนตั้งแต่อาทิตย์แรก ซื้อเครื่องผมไป สองหมื่นกว่าบาทคืนทุนตั้งแต่อาทิตย์แรก ถ้าขยันนะโอ้โหมันจบเลยเขาไล่ทำจอที่เขาเก็บเอาไว้นะจนหมดนะแล้วก็วางหน้าตู้แล้วก็ขาย โอ้โห มันมันฟิน ผมรู้สึกว่ามันฟินมาก <laughs> อ้าวนะครับ ฝากไว้พิจารณาอีกอันหนึ่งสปอนเซอร์ของผมเองนะครับ เจ แม็ก นะครับ เจ แม็ก อันนี้เป็นแบตเตอรี่ไม่มีขั้วนะครับสำหรับอะไรสำหรับ iPhone นะครับ รองรับนะครับกับนะครับกับเครื่องนะครับที่เอาไว้เขียนนะครับ หรือว่าย้ายขั้วแบตทุกยี่ห้อนะครับ รองรับหมดเลยทุกยี่ห้อนะครับ นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ ซี นะครับ วี เอส วี หนึ่ง เอส Pro เจ ซี วี หนึ่ง เอส อี นะครับ iCopy ไอ ทู ซี นะครับ รองรับหมดเลยนะครับ รองรับหมดเลยในส่วนของอ่าแบตเตอรี่ไม่มีขั้วของ iPhone นะครับ แจ่มมากนะครับ แจ่มมากนะครับ แล้วก็มีชาร์จราคาด้วยนะครับ ให้ท่านได้ดูนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบความอึดทนนานนะ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย แล้วก็สามารถทักสั่งได้เลย บางคนสั่งอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าเจมขายแบบไม่มีขั้วด้วยนะครับ เป็นงานที่ดีมากผม test แล้ว แล้วก็ทดลองแล้ว นอกจากแบตเตอรี่ไม่มีขั้วแล้ว แบตเตอรี่ธรรมดามีทุกยี่ห้อ นะครับรุ่นเยอะที่สุดในเสือป่า ผมบอกเลยว่ารุ่นเยอะที่สุดในเสือป่านะครับ แล้วก็หน้าจอก็เยอะที่สุดนะครับเอาอย่าพูดอย่างนั้นเลยดีกว่า เอาเยอะแล้วกัน เรียกว่าเยอะแล้วกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าที่ท่านซื้ออยู่แล้วที่ท่านซื้ออยู่มันเขาขาดรุ่นไหนท่านก็ลองทักหา เจแม็ก ดูนะครับ เผื่อว่า เจแม็ก จะมีไว้บริการท่านจอสองจอซื้อกันได้ไม่เป็นไรนะครับ ลองเป็นลูกค้ากันดู ลองดูคุณภาพ ลองดูราคากันดูนะครับ ก็อยากจะเชื้อเชิญให้ทุกท่านได้ลองนะครับสำหรับ เจแม็ก นะครับอ่ะนะครับ สปอนเซอร์อยู่รายการยังอยู่อุดหนุน เจแม็ก นะครับ จะนิดจะหน่อยจะน้อยลองดูนะครับ ลองแล้วคุณจะรู้นะครับว่าอ่าเราทำเน้นงานคุณภาพจริงๆนะครับ เน้นงานคุณภาพจริง คือถ้าไม่ใช่ถ้าคือถ้าไม่เชื่อหรือว่าถ้าไม่ได้ลองใช้เองเนี่ย พี่เดชก็ไม่เชียร์ขนาดนี้อุ้ยมันจะเหมือนรายการทีวีที่เขาขายอามาโดอะไรอย่างงี้ <laughs> นะที่เขาขายแบบที่เขาขายพวกอาหารเสริมอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเฮ้ยอันนี้วันนี้พูดพูดเรื่องจริงเพราะว่าเวลาผมซื้อแบตเนี่ยซื้อมาเปลี่ยนให้ญาติซื้อมาเปลี่ยนให้อ่าพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยผมก็ใช้แบตของเจมนี่แหละนะครับหน้าจอผมก็ใช้หน้าจอของเจมนี่แหละนะครับเพราะผมไปซื้อร้านอื่นไม่ได้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นลองแล้วลองกับตัวเองลองแล้วดีจริงนะครับแล้วก็เวลาที่อันไหนที่มันมีที่มันแบบอ่าเรารู้สึกว่ามันเฮ้ยมันไม่ได้นะเฮ้ยแล้วผมก็จะคอมเมนต์ไปนะครับหรือบางทีลูกค้าที่ใช้ลูกค้าที่ซื้อเนี่ยคอมเมนต์ผ่านผมมาผมก็จะแจ้งแล้วผมก็จะบอกนะครับแล้วเราก็ปรับปรุงแก้ไขน้อมรับทุกคำติชมของลูกค้านะครับ เจแม็ก ของเราอ่ะลองดูนะครับขาดตัวไหนไม่ว่าจะเป็นหน้าจออะไรนะครับแบตเตอรี่นะครับตัวไหนขาดตัวไหนไม่มีร้านที่สั่งประจำอยู่ไม่มีลองถาม เจแม็ก ดูนะครับเชื่อผมลองดูนะครับอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเรากลับไปหน้าห้องส่ง นะครับก็ <coughs> พอปากหอมคอนะครับสำหรับรายการซอฟต์แวร์อัปเดตวันนี้นะครับถือว่าเยอะเลยทีเดียว แล้วก็ รุ่นที่อัปเดตมาในส่วนของ Unlocktool ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับก็เป็น ซี พี ยู Uni U R ซี พี ยู ซี พี ยู ที่เป็น MTK ของ Infinix นะครับแล้วก็ในส่วนของ Spreadtrum Unisoc เนี่ยก็อัปเดตมาแค่ในการอ่า Reset เอฟ อาร์ พี กับ Factory Reset นะครับยังไม่ถึง Pandora บางคนบอกอุ๊ยอาจารย์ผมเพิ่งซื้อ Pandora มา Unlocktool อัปเดตแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับยังไม่ถึงขั้นนั้น Pandora ยังคงอยู่นะครับอ่ะให้เขาคุยกันหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะนะครับสัปดาห์นี้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับในส่วนของซอฟต์แวร์อัปเดตอื่นใดยังไม่มีนะครับปลดล็อก iCloud ก็ยังเป็นปกติเซิร์ฟเวอร์ยัง on อยู่สู้ราคาได้ก็จบแน่นอนนะครับอ่านะครับแต่ของพี่เดชเนี่ยก็ไม่ได้ทำในส่วนของเครื่องที่เป็นอ่าอะไรดีอะเขาเรียกว่าอ่าเครื่องที่ปลด ติดร้าน เออ ใช่ใช่ใช่เครื่องผ่อนร้าน เออ เครื่องเครื่องไฟแนนซ์ร้านนั้นพี่เด่นไม่ได้ทำ แล้วก็เครื่องที่ติด เอ็ม ดี เอ็ม แล้วก็เครื่องที่ Open Menu นะครับ พวกนี้ไม่ได้ทำนะครับ ก็เป็นที่ติด iCloud ติด MyCloud อย่างเดียวนะครับ พวกนั้นก็ก็ก็รับทำอยู่ก็ลองทักถามราคาดูได้ ราคาก็พี่เด็กก็ไม่ได้ถูกเขาครับ ก็ทำไปนะครับ เพื่อนบอกเออถ้าทำก็ทำ <laughs> อ่ะนะครับ ก็มีงานก็ทำดูนะครับ ก็ลองสอบทักทักมาสอบถามได้สำหรับ iCloud ส่วนอื่นนะครับ ก็สัปดาห์หน้าน่าจะมีอัปเดตในส่วนของซิมปลดล็อก iPhone นะครับ ก็กำลังทดสอบแล้วก็ทดลองอยู่นะครับอ่าเร็วๆนี้ก็น่าจะมีวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับท่านที่ถามมานะครับ ในส่วนของซิมปลดล็อก iPhone ที่เป็นเครื่องนอกนะครับอ่าหรือเครื่องที่เป็นเครื่องล็อกบ้านเรานะครับ อันนี้ก็ต้องต้องต้องเอามาลองเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังรายการ AdejGsm News วันนี้นะครับอ่าก็เห็นว่ารายการมีประโยชน์ เห็นแล้วว่ารายการมีสาระนะครับ ก็สามารถแชร์ได้นะครับ แล้วก็พบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับ พี่เด็กก็จะมาพูดคุยนะครับ ข่าวสารมีอะไรใหม่ มีอะไรอัปเดต มีอะไรน่านำเสนอนะครับ แนวทางมันจะเป็นยังไง อนาคตมันจะเป็นยังไง มันน่าจะเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะนะครับ เราก็จะมานำเสนอกันนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ฟังให้มันผ่านๆหูไป <laughs> อ่านะครับ ได้ฟังก็ยังดีนะไอ้วันนั้นแว่วๆพี่เดชบอกอะไรอัปเดตวะเอ้ย Infinix เอ้ยเอ้ยของอะไรนะ Unlocktool อัปเดตมาเอ้ยไหนลองดิอ่านี่อย่างงี้อ่าเป็นงานได้เป็นงานได้นะครับอ่าโอเคนะครับ ก็พบกันใหม่อีกทีหนึ่งวันศุกร์หน้านะครับศุกร์นี้ลาไปก่อนอย่าลืมสนับสนุนสปอนเซอร์ของเรา เจ แม็ก นะครับ นิดหน่อยทักไปสอบถามได้นะครับ ลองสั่งกันดู วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ